บอกว่าลวดโลหะ A และก็ B เนี่ยมีพื้นที่หน้าตัด 10.0 และ 2.0 ตารางมิลลิเมตรตามลำดับ กำหนดให้ความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียดของลวดโลหะทั้งสองเป็นดังกราฟ แล้วก็ให้กราฟมารูปหนึ่งนะครับ เราลองดูกราฟกันนิดหนึ่งลวดโลหะ A เนี่ยนะครับมันก็จะมีตรงส่วนที่มันเป็น linear ก็คือส่วนที่เป็นเส้นตรงใช่ปะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ค่อยเป็นส่วนที่มันโค้งตรงนี้ลงมานะครับตรงที่มันเป็นเส้นตรงเนี่ยมันยังคือทุกอย่างมันยังแปรผันตรงอยู่จนกระทั่งจุดสุดท้ายของมันนะครับตรงเนี้ย เราเรียกมันว่าขีดจำกัดการแปรผันตรง ของ B ก็เหมือนกันก็คือมันเป็นเส้นตรงขึ้นมาตรงนี้แล้วค่อยโค้งตรงนี้ถูกไหมก็คือตรงเนี้ยคือ ขีดจำกัด การแปรผันตรง ตรงจุดตรงนั้นเนี่ยคือมันรับความเครียดที่มากที่สุดละหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่เป็น linear ละนึกออกไหมครับนะครับ ซึ่ง พอให้กราฟมาปุ๊บโจทย์ถามว่าหากต้องการลวดโลหะที่ทนต่อแรงภายนอกที่มากระทำได้มากกว่านี่ เขาถามว่าทนต่อแรงภายนอกที่มากระทำได้มากกว่า โดยยังสามารถกลับมามีความยาวเท่าเดิมควรเลือกโลหะใด ไอตรงที่บอกว่ายังสามารถกลับมามีความยาวเท่าเดิมเนี่ยก็คือตรงส่วนที่มันยังเป็น linear อยู่ นะครับถ้าเกิดมันเกินขีดจำกัดการแปรผันตรงเนี่ยมันอาจจะไม่กลับมาเท่าเดิมละเหมือนเรายืดยางอะไรบางอย่างออกใช่ไหมพอยืดนิดนึงอ่ะพอปล่อยปุ๊บมันกลับมาที่เดิมแต่ถ้าเกิดเรายืดจนกระทั่งมันมีการฉีกขาดอ่ะพอมันปล่อยปุ๊บมันอาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมละเพราะมันเกิดการ ฉีกขาดไปเรียบร้อยแล้วนึกออกไหมครับ และค่าโมดูลัสของยางของลวดโลหะดังกล่าวมีค่าเท่าไหร่งั้นเราหาอันที่มันรับแรงได้มากกว่าก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราค่อยมาหาว่าโมดูลัสของยางของลวดโลหะอันนั้นอ่ะมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะเราจะหาว่าเอ๊ะตรงไหนเนี่ยนะครับในกราฟเนี่ยที่มัน รับแรงมากที่สุด เราดูสมการนะความเค้นเนี่ยนะครับมันคือ F หารด้วย A ถูกไหมแล้วก็ความเครียดเนี่ยนะครับคือเดลต้า L หารด้วย L ถูกปะทีนี้เอ๊ะมันมี F อยู่ตรงนี้นี่คือแรงภายนอกที่เราต้องการหาว่าเอ้ย maximum ของมันน่ะมันคืออันไหนถ้า F เยอะความเค้น ก็เยอะตามถูกไหม F มากเนี่ย ความเค้นเนี่ยก็ต้องมากตามเพราะฉะนั้น F max อ่ะ ก็คือต้องหาตรงที่ความเค้นเนี่ยมัน max ด้วย ก็คือตรงที่มันสูงสุดอะตรงที่มันยังแปรผันตรงแต่มันคือสูงสุดมันคือจุดตรงไหนตรงจุดที่ขีดจำกัดการแปรผันตรงนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นยัง max ไม่ใช่ยัง max ครับความเค้น max ของตัว A ลวดโลหะ A มันก็คือจุดนี้แหละมันคืออะไรมันคือ8คูณด้วย10ยกกำลัง8 8คูณด้วย10ยกกำลัง8ถูกไหมครับอ้าวแต่ว่าไอ้ความเค้นเนี่ยมันคือ F max หารด้วย A เท่ากับ8คูณด้วย10ยกกำลัง8เพราะฉะนั้น F max ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับ8คูณด้วย10ยกกำลัง8คูณกับ A A เขาบอกว่ามันคือพื้นที่หน้าตัดคือ10ตารางมิลลิเมตรเราก็คูณด้วย A ถูกไหม A คือ10ตารางมิลลิเมตรคูณด้วย10ยกกำลังลบ6ถูกปะตารางมิลลิเมตรเนี่ยคือ10ยกกำลังลบ6ถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราออกมาได้อะไรมันออกมาได้คือ80เนาะคูณด้วย10ยกกำลัง2 80คูณด้วย10ยกกำลัง2นี่คือ F max ของลวด A นะครับนี่คือ F max ของลวด A แล้วลองมาคำนวณของ B บ้าง B เนาะความเค้นตรง max มันคืออะไรความเค้น max มันคือ3คูณด้วย10ยกกำลัง8มันคือตรงไหนมันคือตรงนี้ตรงนี้ถูกไหมมันคือ F max หารด้วย A เท่ากับ3คูณด้วย10ยกกำลัง8 F max ของเราก็เลยเท่ากับอะไรเท่ากับ3คูณด้วย10ยกกำลัง8นะครับคูณด้วยพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดของ B คืออะไร 2.0 ตารางมิลลิเมตรมันก็คือ2คูณด้วย10ยกกำลังลบ6มันก็เลยออกมาเป็น6คูณด้วย10ยกกำลัง2อันไหน F max มากกว่ากัน A ถูกไหมครับ A เนอะ A มัน80คูณ10ยกกำลัง2 B เนี่ย F max ของมันคือ6คูณ10ยกกำลัง2งั้นเราต้องตอบว่ามันคือ A นะงั้นเราตัด3นี้ทิ้งละแล้วถามโมดูลัส2ยังถูกไหมถามโมดูลัส2ยังถามโมดูลัส2ยังเราก็ต้องหาโมดูลัส2ยังของ A ให้ได้โมดูลัส2ยังเนี่ยมันคืออะไรโมดูลัส2ยังนะครับมันคือมาตรงนี้แล้วกันเนาะความเค้นหารด้วยความเค้นเนาะไม่ใช่ความเครียดความเค้นหารด้วยความเครียดอ้าวความเค้นดูจุดตรงนี้ก็ได้นะความเค้นของมันคือ8คูณ10ยกกำลัง8หารด้วยความเครียดคืออะไรคือ4คูณ10ยกกำลังลบ3ได้ออกมาคือ2คูณ10ยกกำลัง11นะครับ2คูณ10ยกกำลัง11ตอบข้อ1ตอบข้อ1อ๋อข้อนี้ก็ตอบเลยนะครับตอบข้อ1นะลวดโลหะ A นะรับแรงทนต่อแรงภายนอกที่มันกระทำได้มากกว่าและโมดูลัส2ยังของลวด A เนี่ยมันคือ 2.0 คูณ10ยกกำลัง11หน่วยเป็นปาสคาลโอเคไหมนะครับเดี๋ยวลองมาดู highlight ของข้อนี้กันครับ อันแรกเลยนะ อันนี้ถามคำถามค่อนข้างง่ายนะครับ ถามแค่ว่าลวดอันไหนเนี่ยรับแรงได้มากกว่ากัน แล้วถามโมดูลัสของยังใช่ไหมครับ ถามแค่นี้เอง เป็นการถามอะไรแบบไม่ยากมากนะครับ ไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมาเนาะ ข้อ 2 บอกว่าสมการที่มันใช้อ่ะมันคือสมการของอะไรของความเค้นถูกไหม ซิกมานะมันเท่ากับ F หาร A แค่นั้นเอง กับสมการของโมดูลัสของยังก็คือยังเนี่ยมันเท่ากับความเค้นหารด้วยความเครียดนะครับเป็นสมการง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะแต่ว่าความยากของข้อนี้คืออะไร คือเราต้องดูกราฟให้เป็น เราต้องรู้ว่าตรงจุดไหนเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่ ความเค้นน่ะมันสูงสุด ถูกไหมแล้วเพราะความเค้นสูงสุดเนี่ยมันทำให้เกิด จุดตรงนั้นน่ะมันเกิดจากแรงภายนอกเนี่ยมันสูงสุดด้วยนะครับเราใช้จุดตรงกราฟให้เป็น ถ้าไปใช้จุดอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คำตอบแบบที่เราต้องการนะครับโอเคครับความยากของอันนี้พี่ให้ 2 ดาวอีกแล้วนะครับ2ดาวจาก 5 ดาว ไม่ยากอีกแล้ว แค่ว่าต้องรู้หลักการของความเค้น ความเครียด แล้วก็โมดูลัสของยังนอกนั้นก็ต้องอ่านกราฟให้เป็นนะครับ อันนี้น้องๆทุกคนน่าจะจำได้นะไอ้ความเค้นความเครียดแล้วก็โมดูลัสของยังอ่ะเพราะฉะนั้นความยากมันอยู่ที่แค่อ่านกราฟแค่นั้นเอง แล้วก็ได้แต้มแล้วโอเคอ่ะไปดูข้อต่อไปกันครับ